กราบสวัสดีคุณพ่อคุณแม่เด้อค่ะเด้อแอดมินหนูน้อยสวัสดีพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี ทางช่อง YouTube ทุกทุกท่าน เอาท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ ตามต่อฮานอยมัดรวม เป็นจังใดท่านผู้ชมเมื่อวานฮานอยมัดรวมแอดมินหนูน้อยหลุด แต่ว่าเขารอบกาชาดเด้งบนเด้งล่างท่านผู้ชม อ่าสามน้อยหลุด เป็นจังใดน้อพ่อแม่พี่น้องแอดมินหนูน้อยขอโทษพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี ทุกทุกท่านเด้อค่ะเด้อเมื่อวานนี้ ได้กันบ่น้อท่านใดบ่ได้ลงรอบกาชาด ก็สิบ่ได้ดอกท่านผู้ชม เมื่อวานนี้เขา กาชาด เขากาชาด บนล่างก็คือศูนย์แปดเก้าศูนย์เด้อค่ะเด้อ ศูนย์แปดท่านผู้ชม เก้าศูนย์ เจาะบ่แตก เด่นเก้ากับศูนย์ รอบ พิเศษปกติ วี ไอ พี เก้ากับศูนย์มาอยู่ท่านผู้ชมแต่ว่าบ่มีคู่จับเด้อค่ะเด้อ ศูนย์กะศูนย์สองเก้ากะ สองเก้ากับเก้าหกท่านผู้ชม ฮานอยสามรอบหลุดท่านผู้ชมเข้าแต่กาชาด ถือว่าหลุดเด้อค่ะเด้อเพราะว่ารอบกาชาดบ่เน้นปานใดท่านผู้ชมส่วนหลายพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี แอดมินหนูน้อยเพิ่นสิแทงสามรอบกันเนาะค่ะเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้มาสู่กันต่อเด้อท่านผู้ชม ท่านใดที่เข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้นำแน่เด้อค่ะเด้อ ถ้าหากชื่นชอบแนวทางตัวเลขแอดมินหนูน้อยนำมาฝากมาตอนค่ะ ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เด้อค่ะเด้อกดแชร์บ่ได้ขอหัวใจคนละหนึ่งดวงท่านผู้ชม ผู้ใดสนใจเข้ากลุ่มไลน์ฟรี แอด ไอ ดี ไลน์แอดมินหนูน้อยเด้อค่ะเด้อ เอ็น โอ โอ หนึ่งห้าเก้าเก้า นะคะ เข้ากลุ่มไลน์ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ แล้วก็หากท่านใดที่สนใจจะทบทุนร่วมบุญนำกันเนาะค่ะเนาะ สนใจร่วมเป็นเจ้าภาพสมทบทุนสร้างประตูโขงสร้างประตูโขงนี่บ่ทันเสร็จเด้อค่ะเด้อ เพิ่นกะสิสร้างไปเรื่อยๆจนกว่าสิเสร็จ แอดมินหนูน้อย รับ ถึงเดือนเมษายนเด้อค่ะเด้อ หากท่านใดที่สนใจ อยากจะร่วมทบทุนสร้างประตูโขง กะแอด ไอ ดี ไลน์แอดมินหนูน้อยเข้ามาเลยเด้อค่ะเด้อแอด ไอ ดี ไลน์ เอ็น โอ โอ หนึ่งห้าเก้าเก้า อ่าติดต่อช่องทางนะคะเนาะช่องทางร่วมทำบุญหรือโทร ศูนย์ เก้า สอง หก สาม สอง ห้า ห้า หนึ่ง สาม นะคะ ติดต่อแอดมินหนูน้อยหลังไมค์ได้เลยท่านผู้ชม เอาสำหรับคลิปนี้มาเบิ่งทางเลขฮานอยมัดรวมกันเลยเนาะค่ะเนาะ ฮานอยมัดรวมประจำงวดวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เลขเด่นจับวินนะคะ เด่นจับวินวันนี้นะคะ เด่น เจ็ด แปด หนึ่ง สอง หก สาม นะคะ เด่นเจ็ดกับแปด วิ่งรูดแปดนะคะ สิบห้าคู่วินนะคะ เจ็ดแปด เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดหก เจ็ดสาม แปดหนึ่ง แปดสอง แปดหก แปดสาม หนึ่งสอง หนึ่งหก หนึ่งสาม สองหก สองสาม และหกสามนะคะ โอ้ยท่านผู้ชมเมื่อคืนแอดมินหนูน้อยฝันอีกแล้ว ฝันว่าจักได้ไปไสบุท่านผู้ชมก็ญาติพี่น้องนี่ล่ะ ย่างไปไปฝนกระตกเนาะค่ะเนาะ ได้ถุง ถุงใส่เส้นขนมจีนนั่นไหมท่านผู้ชม ไปแต่หน้า จักสิพากันย่างไปไสบุท่านผู้ชม มาจากหน้าบ่แม่นสิเข้าบ้านบ่ท่านผู้ชมฝนก็ตกห่ำเปียกเบิดนำทางพากันย่างเอาเด้ท่านผู้ชม ย่างไปไปตั้งหลายคนเด้ท่านผู้ชมกับญาติพี่น้อง อ่า ตระกูลญาติพี่น้องนั่นล่ะท่านผู้ชมหลายคน พากันย่าง ย่างไป ได้ถุงขนมเส้นท่านผู้ชม กับหมากแตงโม แอดมินหนูน้อยถือถุงหมากแตงโม หมากแตงโมหน่วยหนึ่งกับขนมจีน ถุงหนึ่งนี่ล่ะท่านผู้ชม ประมาณโล โลหนึ่งนี่ล่ะท่านผู้ชม ขนมจีน ฝนตกห่ำกับเปียกมืด แต่ว่าในความฝันรู้สึกว่าถุงหมากแตงโมกับถุงขนมจีนนั่นหนักหนักท่านผู้ชม สิเอาทิ่มก็บ่กล้าทิ่มเสียดาย ถือไปนำ รู้สึกว่าหมากแตงโมหน่วยเดียวกับขนมจีนโลเดียวนี่ มันคือหนักแท้ท่านผู้ชม ในความฝันนั้น แต่ว่าก็บ่ทิ่มเด้ท่านผู้ชม ก็ถือไปนำ บัดนี้ไปฮอดไสบุท่านผู้ชมบัดไปเข้าแถว เข้าแถวจับฉลาก อ้าว บัดทีนี้ เข้าแถวจับฉลาก เป็นตำรวจหรือว่าทหารนี่ล่ะท่านผู้ชม ในความฝันนั่น ตำรวจคือว่าทหารนี่ล่ะ ไปจับฉลาก อ่า เขาเอิ้นไปจับฉลากท่านผู้ชม อ่า พอถึงคิวแอดมินหนูน้อยแหมท่านผู้ชม จั่งใดจั่งฝันจั่งซั้น พอถึงคิวแอดมินหนูน้อย ฉลากเบิด จับฉลาก ต่อคิวจับฉลาก จักสิจับฉลากไปหยังบุ พอถึงคิวแอดมินหนูน้อย บัดฉลากเบิดเขาว่ารอฉลากก่อน อ่า ให้เขาไปเฮ็ดมาใหม่ นั่งรอ นั่งรออยู่นั่นล่ะ ไปที่นี่ อ่า ในความฝันนั่นก็เป็นตำรวจคือทหารบ่ท่านผู้ชม แอดมินหนูน้อยจื่อบ่ได้ คันบ่ตำรวจกับทหารนี่ล่ะ เขาก็พากันสิเฮ็ดกับข้าวแหมท่านผู้ชม เฮ็ดกับข้าวรอฉลาก อ่า เขาเอา อ่า ขาหมูแหมท่านผู้ชม ขาหมู เต็มถาดอยู่แหมท่านผู้ชม เอามา เอามาเขาสิเฮ็ดกับข้าว แอดมินหนูน้อยก็นั่งเบิ่ง นั่งเบิ่งเขาเฮ็ดนั่นล่ะ เป็นขาหมู ตั้งหลายขาเด้ท่านผู้ชม มีแต่ขาหมู จั่งใดจั่งฝันไปจั่งซั้นท่านผู้ชม ฝันเท่านี้ล่ะท่านผู้ชม แอดมินหนูน้อยฝันเท่านี้ล่ะ ฝันว่า ไปต่อคิวจับฉลาก แต่ว่าพอฮอดคิวเจ้าของแล้วฉลากเบิด รอก่อนว่าซั่นท่านผู้ชม อ้าว คือเป็นจั่งซั้นเนาะบัดทีนี้ท่านผู้ชม ฝันเท่านั้นล่ะท่านผู้ชม แอดมินหนูน้อยก็ได้ จักสิเป็นจั่งใดบุท่านผู้ชม เอามาเบิ่งเด่นประจำวันท่านผู้ชม บัดทีนี้เด่นประจำวันชนกับในตารางแปดกับสอง เด่นเจ็ดกับแปดแอดมินหนูน้อยเจาะวิ่งแปดรูดแปดนะคะ หกคู่เด่นเน้นเจาะแปดหนึ่ง แปดสอง ถ้าแปดมาต้องมีให้เห็นแน่นอนท่านผู้ชม แปดหนึ่ง แปดสอง แปดหก แปดสาม เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง สองคู่วัดใจนะคะ แปดหนึ่งกับแปดสองนะคะ อ่าคุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอด้วยค่ะเด้อหกคู่เด่นเน้นเจาะเจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง แปดหนึ่ง แปดสอง แปดหก และแปดสามนะคะ สองคู่วัดใจ แปดหนึ่งกับแปดสองนะคะ อ่าท่านผู้ชมต่อมา ไม่แน่วันนี้อาจจะสามตัวแตกก็ได้นะคะ เจ็ดแปดหนึ่งสองสามหก เอาคุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อสำหรับท้ายคลิปนี้ฝากร้านเช่นเคยท่านผู้ชม ผู้ใดสนใจสินค้าทางร้าน บ่ว่าจะเป็นกาแฟ ยาสีฟัน สบู่ล้างหน้า สบู่ทูโตเนาะค่ะเนาะ เซรั่มหน้าเด็ก เซรั่มสลายฝ้าเด้อค่ะเด้อ สนใจโทรสั่งได้เลย ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง หก สาม สอง ห้า ห้า หนึ่ง สาม นะคะ กาแฟสมุนไพรเพื่อสุขภาพท่านใดอยากจะลองทานค่ะ สั่งได้เลยเด้อท่านผู้ชมสินค้าพร้อมส่งนะคะ เอาท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้แอดมินหนูน้อยก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะเด้อขอให้ โชคให้มานเฮงๆปังๆทุกทุกท่าน พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ